무궁화 꽃이 피었습니다. 둥글게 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 둥글게
นี่เว้ยผมเคยเล่นเกมไอ้บ้านี่มาก่อน
ไปยืนทำอะไรตรงนั้น มาเล่นเกมเดี๋ยวนี้
ฉันบอกว่าเวลาพูดให้ปิดปาก
ผู้เล่น สี่ห้าหก จะกลับมาเล่นเกมหรือจะให้ผู้คุมยิง
ก็ได้ครับ
มาอยู่ตรงกลางเลย
วันนี้มีขนมสีอะไรบ้างอะ
ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ สีส้ม สีเขียว และสีแดง
แล้วสีแดงผู้คุมจะกินยังไงแล้วเนี่ย มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เธอก็ลองชูนิ้วให้เขาดูสิ
ก็ได้ก็ได้
ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม
เฮ้ย สุดยอดเลย งั้นสีใครเริ่มก่อนดีอะ
นายเริ่มก่อนก็ได้ เพราะนายเป็นผู้เล่น
ถ้าฉันเริ่มก่อน และสีฉันไม่อร่อยเท่าพวกเธอล่ะ
เธอจะถูกแบบนี้ และก็
เริ่มก่อนก็ได้ เริ่มก่อนนะครับคุณผู้ชม สีเขียว อืม ดูครับ ได้เยอะมากเลยในซอง อืม แบบนี้ต้องชนะแน่ น่าจะเป็นรส original ชิมกันเลยครับ อืม อร่อยมาก ครั้งนี้ขอกินแบบสองแผ่นเลยนะครับทุกคน อืม อร่อยมาก กินด้วยไหมผู้คุม
อร่อยไหมผู้เล่นสี่ห้าหก
อร่อยสิครับทุกคน เอาไปเลยเก้าคะแนน
ต่อไปตาฉันบ้าง สาหร่ายของฉันไม่ใช่สาหร่ายแบบธรรมดานะ เพราะมันเป็นรสต้มยำ มันน่าจะอร่อยสำหรับคนไทยนะจ๊ะ เรามากินกันเลยค่ะ นี่ กินกี่แผ่นดี สองแผ่นแล้วกัน อืม อร่อยมาก อืม
คือน้ำลายดังจังเลยอ่ะผู้คุม
ก็คนมันหิวนี่
อันเนี้ยรสต้มยำถึงเครื่องมาก มีความเปรี้ยวนิดๆ อร่อยลงตัวสุดๆอ้าอ้า
อ้ามอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะกิน ผู้คุมอยู่ทีมใครเนี่ย กินกินเดี๋ยวนี้พวกเราหิว
ก็ได้ก็ได้
ฉันขอกินด้วยไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ ของอร่อยต้องกินคนเดียว อืมเอาไปเลยสิบคะแนน
ซีซั่นที่สองอยากให้น้องร้องเพลงดังๆชุดโกโกวามันน่ารักจังให้มาใส่กันชุดโกโกวา ซีซั่นที่สองอยากให้น้องร้องเพลงดังๆชุดโกโกวามันน่ารักจังให้มาใส่กันชุดโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เฮ้ย
ทีฉันได้หรือยังอ่ะฉันหิว
นั่งดีกว่าเรา
ต่อไปผู้คุมจะกินแล้วนะทุกคน นี่ เป็นซองเหมือนกัน นี่เป็นรสสไปซี่นะทุกคน มีสีแดงๆอยู่บนแผ่นด้วยกินกันเลยนะทุกคน นี่ นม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  อืมรสเนี้ยอร่อยมากเลยนะรสชาติอันเนี้ยกำลังดีเลยสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดอ่ะเอาไปเลยเก้าคะแนน
เย้
แบบนี้เราแพ้แน่เลย ตอนนี้โกโกวาชนะเราไปแล้วหนึ่งตาถ้าเราไม่ชนะตาต่อไปเราโดนเขากำจัดแน่
มาอันนี้ฉันขอกินก่อนก็แล้วกันกับเพรสเซ่ชาตาชี
นี่เว้ย
ทำไมเธอไม่ให้ฉันกินก่อนฮะ แบบนี้ฉันก็แพ้นะสิ
ก็เมื่อกี้เธอเริ่มก่อนแล้วไงแล้วเธอก็แพ้ฉันน่ะ
ก็ได้ก็ได้ พวกเธอเริ่มก่อนเลยก็ได้ของอร่อยนะเขาเอาไว้ตอนท้าย เธอเสร็จแน่โกโกวาผู้คุม เสร็จแน่
เฮ้ยมามามากินกันเลยค่ะ แกะเลย เพื่อนๆจะรู้ไหมนะว่าโกโกวาชอบชีสมากเลย อืม โอ้ ได้รูปทรงสวยทุกก้อนเลย อืม
นี่มันขนมอะไรอะ รูปร่างทำไมมันแปลกจังอะ
มันคือขนมเพรสเซลอบกรอบ อืมมันกลิ่นหอมชีสมากอันเนี้ยผลิตจากเกาหลีด้วยนะทุกคนกินกันเลยค่ะ หอมเชดดาร์ชีสมาก ตอนดมว่าหอมแล้วเนี่ย ตอนเคี้ยวยิ่งหอมมากเลย หอมในปาก เอาไปเลยสิบคะแนน
ฮ่าฮ่า เขาอะได้สิบคะแนนแล้ว ถ้าแกจะชนะ แกต้องได้เกินสิบส่วนของฉันรสต๊อกบ็อกกี้ แต่แกน่ะแพ้แน่ไอ้ไก่ต๊อก
เดี๋ยวใครเป็นไก่เหรอ
A E I O U
นั่งเถอะเรา
โอเค
แก่แล้วนะทุกคน นี่
อืม
หืมกลิ่นเหมือนบาร์บีคิวเลย แต่นี่เป็นรสต๊อกบกกี เป็นรสที่มาจากเกาหลี ชิมแล้วนะทุกคน
เธอกินน่าอร่อยจัง
หืมรสเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
ก็น่าอร่อยนะสิ เธอกินน่าอร่อยขนาดนี้
รสนี้เอาไปเลย เก้าจุดห้า
ไม่ ต่อไปรสวาซาบิ แกะกันเลยทุกคน ย่า นี่ เห็นอะไรแวบๆดูนะครับ ดูนะครับ นี่ ผงวาซาบิเต็มเลยครับทุกคน น่าจะเผ็ดฉุนขึ้นจมูกเลยนะเนี่ย ต้องลองดู มันฉุนขึ้นจมูกจริง แต่ว่ามันอร่อยมากนะครับ เข้ากับขนมเพรสเซลเลย
ขอกินด้วยสิ
นิ่งไว้
นี่มันขนมฉัน แค่คำเดียวนะโกโกวา
ครับผม
ไม่กินหรอกให้ผู้คุมกินดีกว่า
อร่อยจริงๆด้วย
ดังนั้นขนมเพรสเซลรสวาซาบิเอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน นิ่งไว้ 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 นิ่งนิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่ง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 ไว้ นิ่งไว้ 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 นิ่งนิ่งไว้ นิ่งไว้ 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 นิ่งนิ่งไว้ นิ่งไว้ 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 นิ่งนิ่งไว้ นิ่งไว้ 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 ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปขนมสี Squid game
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องปิ่นหยก Family ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นิ่งไว้นิ่งไว้
นิ่งไว้นิ่งนิ่งไว้ นิ่งไว้ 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 นิ่งนิ่งไว้
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะคะ ตรงนี้เลย